สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 351 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะ ท่านใดสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญทรงผนวดนะคะ2499 นะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ เหรียญทรงผนวดนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกับพร้อมนะคะ2484นะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ2481นะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะ นี่นะคะ2481นะ300 บาทนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เหรียญ หลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้นะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ2466นะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ2466 300 บาทนะคะเหรียญนี้สวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นเหรียญพ่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนี่นะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะ2469นะคะ เหรียญนี้2469นะหนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะชอบโทรมาปิดได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ300 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นเหรียญพระสุวรรณมุนีนะคะ2465นะคะเหรียญสวยมากๆเลยนะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ นี่นะคะ300 บาทนะคะเหรียญ พระสุวรรณมุนีนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็น เหรียญนะคะ เหรียญหล่อไม่รู้หลวงพ่อนะอันนี้2470นะคะคุณลูกค้า อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทนะสวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาทนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะ2470นะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอา350 บาทนะคะคุณลูกค้า350 บาทนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาทรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะ รายการที่10นี้เป็นพระยอดธง พระยอดธงอยุธยานะคะ จะออกสีเงินเงินนะคะคุณลูกค้าองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะคะนี่นะ สวยจริงๆนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จลงกุนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะ สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะ พระสมเด็จลงกุนะคะ400 บาทนะคะองค์นี้ นี่นะคะ400 บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะ รายการที่12นี้เป็นพระสมเด็จนะคะลงกุนะนี่นะคะ มันเป็นสีอย่างแบบนี้นะคะคุณลูกค้า ขาวๆครีมๆอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนี่นะ สีมันยังไงไม่รู้นะคะมัน อธิบายไม่ถูกนะคะ400 บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ พระสมเด็จลงกุนะคะ400 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระสมเด็จสามเหลี่ยมนะคะหลวงปู่นาคนะคะ องค์นี้ฝังตะกรุดด้วยนะนี่นะคะ3 ดอกนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหม นี่นะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ พระสมเด็จสามเหลี่ยมหลวงปู่นาคนะคะฝังตะกรุด300 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะผงคุกลักนะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะสวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะนี่นะคะ400 บาทองค์นี้ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะ รายการที่15นี้เป็นพระท่ากระดานนะคะ พระท่ากระดานนี้หนูเอา500 บาทนะ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะพระท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะสวยจริงๆนะคะต่อไปนะคะรายการที่16นะ รายการที่16นี้เป็นผ้ายันนะคะหลวงพ่อแช่มนะคะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ นี่นะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้ายันนี้หนูเอา200 บาทนะคะ200 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ผ้ายันหลวงพ่อแช่มวัดฉลองเด้อ200 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ17นี้เป็นเบี้ยแก้นะคะหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางใน400 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะ รายการที่18นี้เป็นตะกรุดโบราณ ตะกรุดใบลานนะคะไม่ใช่ตะกรุดใบลานนะคะบางปืนนะหลวงพ่อยิ้มยาว 2.6 นิ้วนะคะคุณลูกค้า ตะกรุดใบลาน บางปืนหลวงปู่ยิ้มนะคะ ตะกรุดนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะ400 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะ19นี้จะเป็นตะกรุดจันเพนนะคะหลวงพ่อกันยาว 3.9 นิ้วนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อกันยาว 3.9 นิ้วนี้หนูเอา400 บาทนะคะอันนี้400 บาทนะคะสวยๆเลยนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ400 บาทนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่20นะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายนี้เป็นเครื่องรางแหวนพี่รอดนะคะหลวงพ่อม่วงนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะหลวงพ่อม่วงนี้หนูเอา450 บาทนะคะ450 บาทแหวนพี่รอดหลวงพ่อม่วงนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะสวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยจริงๆนะ450 บาทนะคะอันนี้ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่351นี้นะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบ้านๆนะคะท่านใดสนใจชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณลูกค้าเวลา หนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะมันจะเด้งหาลูกค้านะคะแล้วคุณลูกค้าจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ